สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พามารีวิวกล้อง Action Cam นะครับสำหรับถ่ายทำวิดีโอและก็ภาพนิ่งนะครับจาก ยี่ห้อ AUSEK นะครับ โฟร์ เค นะครับ AT-Q สามเจ็ด ซี นะครับ ซึ่งผมสั่งมาจาก ตัวนี้สั่งจาก ลาซาด้า นะครับ พัน พันห้าพันหกนะครับจำราคา แน่นอนไม่ได้นะครับผมใช้สั่ง แบบที่ ไม่มีไมค์นะครับ เพราะว่าที่มีไมค์หมดนะวันที่ผมสั่งนี้หมดพอดีนะครับช่วงนี้ขายดีมากนะครับยี่ห้อนี้ ก็เลย อลองนะครับลองสั่งมาเพื่อ เอามาใช้ด้วยนะครับเพราะว่าทำช่อง YouTube ก็ เพิ่มอุปกรณ์นะครับราคาอาจจะไม่แพงนะครับเพราะว่า เอามาทดลอง นะด้วยต้นทุนด้วยนะครับ ในงบน้อยๆก็ พยายามเลือกกล้องที่คิดว่าตอบโจทย์ กับ การทำคลิปวิดีโอนะครับในช่อง เดี๋ยวไปดู ด้านในกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ อพอแกะ ด้านในนะครับกล่องนะครับที่เขาส่งมาให้นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัวหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นกล้องนะครับเก็บอยู่ใน เคสกันน้ำนะครับหรือว่าเคส housing นะครับ กันน้ำอันนี้ ทาง AUSEK นะครับเคลมว่า กันน้ำลึกนะครับในเคสนี้ได้ประมาณสามสิบเมตรนะครับ ก็ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้ถ่ายลงน้ำอยู่แล้วนะครับแต่ในรีวิวหลายๆคนก็บอกว่า ลงได้นะครับ ก็ ขนาด ความลึกก็แล้วแต่นะครับที่เราจะ ลงนะครับก็ แต่เขาเคลมว่าสามสิบเมตรนะครับก่อนลงก็ควรจะทดลองด้วยนะครับทดลองด้วยการใช้ ทิชชู่นะครับ ใส่เข้าไปในเคสแล้วก็ปิดให้สนิทแล้วก็เอาจุ่มน้ำดูนะครับไม่ต้อง ทดลองทั้งกล้องนะครับเผื่อมีอะไรผิดพลาดมาจะได้ save กล้องได้ด้วยนะครับก็อยู่ในเคส แบบนี้นะครับส่งมา เดี๋ยวดูตัวอื่นก่อนครับก็จะมีรีโมทนะครับ มีรีโมทมาให้นะครับ มีสาย ยู เอส บี นะครับไว้ชาร์จ อันนี้ถ่านผมสั่งต่างหากนะครับเดี๋ยวแยกไว้ก่อน นะครับ ก็จะมี สายมีคู่มือ นะครับมี เรียกว่าที่ครอบกล้องนะครับสำหรับติดกับอุปกรณ์เช่นพวกไตรพอด นะครับหรือว่าไม้ ไม้เซลฟี่ไม้สำหรับจับถือกล้องนะครับตัวนี้ อ่ะก็มีฝา ฝาระบายความร้อน อ่ะมีที่ติด น่าจะเป็นกับหมวกหรืออะไรนี่นะครับ ผมไม่ค่อยถนัดนะครับเรื่องอุปกรณ์พวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นสาย อ่ะขออภัยนะครับ นี่ครับก็จะมีอุปกรณ์หลากหลายนะครับสำหรับติดตามมอเตอร์ไซค์หรือว่าแฮนด์จักรยานได้นะครับ มีสลิง นะครับสลิงสำหรับ เกี่ยวกับ อะไร นะครับใครรู้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผมไม่ค่อยทราบ วิธีการใช้หลักๆเลยนะครับมีแบตมาหนึ่งก้อนนะครับ นี่นะครับแบตหนึ่งก้อนตัวนี้ เป็นแบต น่าจะเป็นเก้าร้อยนะครับ เก้าร้อยมิลลิแอม อ่านี่นะครับเก้าร้อยมิลลิแอม นะครับก็มีก้อนเดียวนะครับจะไม่พอก็เลยต้องสั่งแบตมาอีกสองก้อน นี่นะครับเดี๋ยวจะรีวิวต่างหาก นะครับ อ่ะรวมๆในนี้ก็พันกลางๆนะครับพันห้าพันหก รวมส่งนะครับของ AUSEK AT-Q สามเจ็ด C นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกล้องกันนะครับ ในส่วนของตัวกล้องนะครับ นี่นะครับเราก็สามารถเปิดนะครับงัดจากด้านหน้านะครับ มาด้านหลังแล้วก็ เปิดเคสออกมานะครับก็จะมีตัวกล้องอยู่ด้านใน วัสดุของตัวกล้องนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับมีน้ำหนัก นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ถือว่า ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับ มีความเป็นกล้องถ่ายรูปนะครับ ก็ หน้าจอก็จะเขียน โฟร์ เค นะครับ อี ไอ เอส นี่คือระบบกันสั่นนะครับ Ultra เอช ดี นะครับ Wi-Fi มี Wi-Fi ด้วยนะครับเครื่องนี้ ก็ด้านหน้า เลนส์นี่ก็จะถูก ปิดด้วย ฟิล์มนะครับเพื่อกันรอย ด้านหลังก็จะมีฟิล์มกันรอยคือเราเราใช้แล้วก็แกะออกได้เลยนะครับ หรือใครจะไปติดฟิล์ม กันรอยตรงหน้าจออีกต่างหากก็ได้นะครับ แต่ว่า เครื่องอาจจะร้อนนะครับเวลาใช้งาน ด้านบนนี่ก็จะมีปุ่มโอเคกับปุ่มโหมดนะครับ เพื่อเลือกเมนูนะครับแล้วก็ตั้งค่าต่างๆด้านล่างนี่ก็จะเป็น ตัวสำหรับกดขึ้นกดลงเลือกเมนูเหมือนกันตัวนี้เป็นช่องลำโพงนะครับ สำหรับ เปิดฟังคลิปที่เราอัดไปแล้วนะครับว่ามีเสียงหรือเปล่านะครับสามารถเช็ค ตรงนี้ได้มีลำโพง ตรงนี้เป็นช่องเสียบแบตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี แล้วก็ที่เสียบการ์ดนะครับ อของผมนี่ไม่มีการ์ดแถมมาให้นะครับ ต้องไปซื้อ การ์ดก็จะใช้ สเปคนะครับ คลาสสิบ ยู สาม นะครับที่ที่ผมคิดว่าจะใช้นะครับ ก็จะเป็น หกสิบสี่ หกสิบสี่ จิกนะครับ หรืออาจจะเป็น สามสิบสอง จิกก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนว่า ผมจะ ใช้ตัวไหนเหมาะสมนะครับ เพราะปกติผมใช้โทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่แล้วนะครับ คู่กับ เจ้าตัวนี้นะครับ เป็น ไม้กันสั่นนะครับ Smooth Zhiyun Smooth คิว สอง นะครับ ก็ใช้คู่กับโทรศัพท์ ก็จะ กันสั่นได้ดีนะครับตัวนี้ ลองมาหาตัวกล้อง action cam เล็กๆนะครับ action cam เล็กๆ เพื่อ ไปถ่ายประกอบนะครับ เป็น insert บ้างเป็นมุมมองต่างๆนะครับ เพราะว่ามัน มันจะน้ำหนักเบากว่าตัวโทรศัพท์กับตัว Zhiyun ไม้กันสั่น เวลาถ่ายนานๆนะครับไปเที่ยวเงี้ย ถ่ายนานๆเมื่อยครับ ก็เลยหาอะไรที่มันเล็กๆเบาๆแบบนี้นะน่าจะตอบโจทย์ ก็ถ่ายประกอบกันนะครับ เป็นกล้องสำรองกล้องหลัก อ่าเดี๋ยวมาดูช่อง แบตนะครับ ช่องแบตนี่แกะอย่างนี้นะครับ แกะแล้วก็จะเด้งออกมาอย่างนี้ นี่นะครับ เวลาเราใส่ถ่านก็ มันจะมี เรียกว่าเขี้ยวนะครับสำหรับใส่ถ่านนี่นะครับ ใส่แล้วก็กดลงนิดนึงนะครับ เพื่อให้ถ่านแนบสนิท กับตัวรับนะครับ แล้วก็ปิด สไลด์เข้า ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันมีแบตเนี่ยเราสามารถกดโหมดเพื่อเปิดเครื่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ห้องผมไฟไม่ค่อยสว่าง กดค้างนะครับ ก็จะมีไฟตัวนี้ขึ้นแสดงว่ามีแบตนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาฟิล์มออก อ่ะ ไว้นี่ก่อน นี่นะครับ ก็เป็นภาพ จากกล้องนะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นการถ่าย เป็นภาพนิ่งนะครับ คือมันมันไม่มีแบตนะครับ ถ่าย ถ้าผมถ่ายไปขอไปมันไม่มี อ่า memory card นะครับ ก็อาจจะถ่ายไม่ได้นะ เดี๋ยวลองกดถ่ายดูนะครับ อ่า นี่นะครับ มันจะขึ้นว่าไม่สามารถ คือมันไม่มี มันไม่มีการ์ดนะครับในการเก็บข้อมูล นะครับ เดี๋ยวลองกดโหมดอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็จะมาโหมดวิดีโอนะครับ โหมดวิดีโอ อ่า ตอนนี้ค่ามันอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หรือว่า Full เอช ดี นะครับ สามสิบ frame rate ตัวนี้นะครับ ถ้า มันจะมี การสั่นในตัวนะครับ แต่ว่ามันจะจำกัดความชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเลื่อนไปให้ดูนะครับว่า มันจำกัดช่วงไหนบ้างนะครับ แต่ส่วนมากนี่ผมจะ ถ้าเลือกถ่ายผมก็จะถ่ายแค่ Full เอช ดี นะครับหรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับเพื่อเลือก frame rate ได้สูงๆนะครับเพื่อสำหรับเอามา slow motion นะครับเผื่อว่าช็อตไหนที่เราอยากจะทำภาพ slow ก็ slow ได้นะครับแต่ว่าถ้า ใครอยากได้ชัดกว่านั้นนะครับเป็น สี่ เค นะครับก็ได้นะครับแต่ว่าการสั่นอาจจะ ไม่ทำงานนะก็ต้องเลือกเอานะครับแล้วก็ใครที่อุปกรณ์ตัดต่อไม่ได้นะครับไม่เพียงพออย่างผมนี่ มีโทรศัพท์ รุ่นที่สเปคไม่สูงมากนะครับ ก็เวลาถ่าย สี่ เค มาเนี่ยเวลาเข้าไปในแอปตัดต่อนะครับ ของ KineMaster ก็ เขาจะให้แปลงคือมันจะแปลงไฟล์เป็น หนึ่ง หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ นะไม่ไม่สามารถ เข้าไปตัดใน สี่ เค ได้นะครับก็ ทำให้ ง่ายๆก็คือถ่ายแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี ไปเลยนะครับแต่ถ้าใครที่จะถ่าย โฟร์ เค แล้วก็ ไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้เอามา slow motion นะครับหรือเอามา ทำอะไรที่พิเศษมากมายก็ถ่าย สี่ เค แล้วก็เอามา ตัดต่อได้นะครับแต่อาจจะต้อง ให้โปรแกรมมันแปลงไฟล์เป็น Full เอช ดี ธรรมดานะครับ ก็ได้นะครับแบบนี้ แต่ว่าถ้ายิ่งถ่าย สี่ เค นะครับเห็นที่เขาเคลมๆมาก็ ประมาณว่าความ จุของแบตมันก็จะสั้นลงนะครับก็ถ่ายได้น้อยลง แล้วก็ memory card ก็เต็มไวอะไรประมาณนี้นะครับก็ปรับ ปรับแต่งเอานะครับปรับวิธีการ ถ่ายแล้วก็ความละเอียดเอานะครับ หลายหลายคนอาจจะดูรีวิวมาเยอะแล้วนะครับหลายๆช่องนะครับ ก็ผมอาจจะไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายนะครับส่วนใครที่จะจะเข้าที่เมนูนะครับให้กด ปุ่มโอเคค้างไว้นะครับแบบนี้นะครับก็เลือกตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าวิดีโอนะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปอย่างนี้นะครับก็จะมีหลายโหมดมากอันนี้เป็น แถบของการตั้งค่าวิดีโอนะครับด้านล่างก็จะเป็นการตั้งค่าของ ภาพนิ่งนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเรากดไปที่ เอาใหม่นะครับ นี่นะครับแต่ถ้าจะเลื่อนนะครับเลื่อนตรงนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็จะอยู่ซ้าย ด้านขวาของตัวกล้องนะครับนี่นะครับ นี่การตั้งค่า วนกลับไปกลับมานะครับ ถ้าเราเลือกตัวไหนเราก็กดโอเค นี่นะครับเข้าไป อ่านี่นะครับที่ที่ผมบอกนะครับ คือถ้าผมตั้งไว้ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เนี่ย ตัวกันสั่นมันจะเปิดให้นะครับนี่นะครับมันจะอนุญาตให้เปิดกันสั่นได้นะครับเดี๋ยวจะลองเข้าไปดูว่า ตัวไหนที่ไม่สามารถเปิดกันสั่นได้ เดี๋ยวขึ้นไปที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ นี่กันสั่นก็ยังเปิดได้นะครับ ตัวนี้ หกสิบ frame rate นี่ฮะตั้งแต่ ห้าสิบ ไปนี่ขึ้นไปเนี่ยสามารถทำ slow motion ได้นะครับนะครับจำไว้นะครับเผื่อใครที่จะถ่ายแล้วไปทำภาพ slow motion นะครับ ถ้า ถ้าจะทำ slow motion ต้องเริ่มตั้งแต่ ห้าสิบ พี up แล้วขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถนำไปทำ slow motion ได้นะครับ แต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็ ตัวนี้นะครับ ตัวด้านหลังเนี่ยตัวค่า frame rate เนี่ยครับ ถ้ามันต่ำกว่า ห้าสิบ ลงมาเนี่ย มันจะไม่สามารถ slow motion ได้นะครับ หรือมันไม่ smooth นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดู ถ้า อ่ะมันจะมีที่ไหน นี่นะ อันนี้ สองจุดเจ็ด เค นะครับ เดี๋ยวลองเลือกดูนะ กันสั่นเปิดได้ไหม เปิดได้ครับ สองจุดเจ็ด เค ถ้ามาที่ สี่ เค อ่า สี่ เค สามสิบ frame rate ก่อน ดูนะครับว่ากันสั่นเปิดได้ไหม ยังเปิดได้อยู่นะครับ เดี๋ยวลอง ถ้าถ้ามันเปิด ถ้าตัวไหนที่ อ่า โปรแกรมไหนที่ไม่ทำงานนะครับ มันจะแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นสีเทาๆนะ มันจะไม่ขึ้นดำและไม่สามารถติ๊กได้นะครับ เดี๋ยวเลือก สี่ เค หกสิบ frame rate นะครับ อ่ะก็ได้ อ้าวไม่ได้แล้วครับ นี่ครับ มึกนี่ครับ ถ้าเป็น สี่ เค หกสิบ frame rate ไปเนี่ย เครื่องมันจะไม่เปิดกันสั่นให้นะครับ อาจจะอาจจะเป็นด้วยคุณภาพ คือของกล้องนะครับ พันกว่าบาท พันกลางๆก็ได้ขนาดนี้ก็โอเคนะครับ แต่ถ้า อย่างเงี้ยเราสามารถทำ slow motion ได้ แต่ว่าถ้ากันสั่นไม่สามารถเปิดได้ ภาพก็อาจจะสั่นๆ เราก็ต้องลดสเปคลงมาหน่อย ลงมา สี่ เค สามสิบ frame rate นะครับ เพื่อ เพื่อจะให้กันสั่นเปิดนี่นะครับ ตัวนี้มันก็จะเปิดให้ แต่ว่าจะทำ slow motion ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องลดสเปคลงมาที่ หนึ่ง อ่า นี่ครับ อย่างเงี้ยได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ frame rate อ่า frame rate สูงก็ไม่ได้นะครับ อ่า ลดลงมาอีก เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate อ่า นี่อย่างนี้ได้นะครับ ก็กำลังดีนะครับ สำหรับผม คุณภาพประมาณนี้ก็น่าจะ ใช้ได้นะครับ อ่านะครับ ส่วนสำหรับฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ผมก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีคนรีวิวไว้เยอะแล้วนะครับ ก็เอาแค่ที่ผมใช้งานแล้วกันนะครับ สิ่งที่ทำให้ตัดสินใจเลือกตัวนี้นะครับ หนึ่ง ราคานะครับ หนึ่งพัน กลางๆ ก็ถือว่า มีเงินซื้อได้นะครับ ไม่เดือดร้อนนะครับ แล้วก็สองนะครับ ผมต้องการระบบกันสั่น นะครับ เพราะว่า มันสำคัญกับวิดีโอที่ จะต้องถ่ายนะครับ เพราะว่าผมสามารถจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว นะครับ ชอบในการท่องเที่ยวก็อยากให้มันมีการสั่นภาพจะได้ออกมา ไม่ตาลายนะครับ แล้วก็ ระบบ อื่นๆนะครับก็ถือว่า โอเคนะครับอ่ะแล้วก็ขนาดแล้วก็น้ำหนักเบา นะครับไม่ไม่เมื่อยนะเวลาถ่ายนานๆนะอันนี้ก็มี สามสี่ หลักนะครับ สามสี่ อย่างที่ ผมเลือกซื้อนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นผมไม่สนใจนะครับ ไม่ค่อยได้สนใจมาก เพราะว่าจะใช้อยู่ประมาณ สามสี่ อย่างนะครับ มีกันสั่น แล้วก็เบา นะครับพกพาง่าย แล้วก็อย่างราคาถูกอ่าสามอย่างก็พอนะครับ ที่เหลือก็ อาจจะมีพวกกันน้ำบ้างเผื่อไปเที่ยวน้ำตกน้ำตกหรือทะเลก็อาจจะ มีภาพใต้น้ำนะครับ ให้ผู้ชมได้ชม นะครับ ส่วนอื่นๆก็จะถ่ายกับโทรศัพท์ แล้วก็เจ้า กันสั่น ตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวถ้าต่อไปนะมีโอกาส รีวิวนะครับ ก็จะ ถ่ายให้ดูนะครับว่าคุณภาพของกล้องนะครับ จากที่ถ่ายมามาแล้วตัดต่อมาแล้วนะครับ เป็นคลิปแล้วนี่ คุณภาพจะขนาดไหนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามมาให้ด้วยนะครับ ช่องอาจจะมีหลากหลายวาไรตี้นะครับ มีทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งท่องเที่ยวทั้งรีวิวนะครับ ก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่อง Chawgauy Navaratrip นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ใครที่สนใจนะ ใครที่สนใจก็สามารถ search ไปที่ แอป ลาซาด้า หรือ Shopee ก็ได้นะครับ ร้านไหนก็เลือกเอานะครับ คือบางทีก็ต้องเสี่ยงเอานะครับว่าจะได้มาตรฐานคุณภาพ แบบนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผม ไม่ไม่ไม่แนะนำร้านดีกว่านะครับ เพราะว่า ไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียนะครับ กับทางร้าน นะก็เอารีวิว โดยตรงนะครับจากการซื้อมาใช้ นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับ จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ